เพราะว่าทนายเขาบอกให้ปิดวาจาพูดไปพูดมาเดี๋ยวเข้าคุกนะครับจุกรูกุ๊ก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  จ้าคุณบอกศาลตัดสินโดยอาศัยความเชื่อเนี่ยคุณดูหมิ่นศาลนะ นะครับ ฮะ อย่าไปดูหมิ่นศาลนะครับศาลตัดสินแล้วคุณต้องเคารพนะถ้าไม่คุณเคารพ ไม่เคารพนะครับ คุณจะติดคุกนะจะโดนถอนประกันเดี๋ยวศาลอุทธรณ์เนี่ยจากยี่สิบปีจะกลายเป็นประหารชีวิต นะนะครับ อย่าทำให้คนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยหมั่นไส้คุณถ้าเขาหมั่นไส้คุณมากนะอวดรู้อวดเก่งตัดสินแพ้คดีแล้วก็ยังด่าศาลวิจารณ์ศาลระวังครับ ปากพาซวย นะลุงพลป้าแตนเนี่ยผมรู้ว่าคุณฟังอยู่เนี่ย เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยคุณฟังอยู่คุณกลับไปคิดเปลี่ยนวิธีการนำเสนอใหม่ไม่ต้องไปด่าชาวบ้านเขา คุณอยากจะมีความเชื่ออะไรคุณก็ว่าไปแต่คุณอย่าไปพาดพิงถึงศาลอย่าไปด่าคนที่เขาเห็นต่าง ความชิบหายจะมาเยือนลุงพลป้าแตน เชื่อผม นะนะผมเคยทัวร์ลงมาก่อนเคยทำคดีตั้งแต่อ่าแตงโม นะเคยวิพากษ์วิจารณ์คดีหวยสามสิบล้าน แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นทนายความคดีแอมไซยาไนด์ผมทำคดีสำคัญสำคัญมาหลายเรื่องเคยเคยทัวร์ลงเคยอะไรมาผมรู้ นะดูกระแสบ้างลุงพลป้าแตนดูเนี่ยตอนนี้เขาด่ากันทั้งประเทศ นะครับคุณอาจจะมี เอฟ ซี อยู่สักอ่าหนึ่งแสนอ่าห้าแสนคนสมมติ แต่คนในทีวีคนทั่วประเทศที่ที่เขาติดตามข่าวคุณเนี่ยอาจจะมีสิบล้านคนเขาด่าคุณขนาดนั้นนะคุณจะไหวไหม นะปรับพฤติตนสมัยกลับวิธีการนำเสนอสมัยไปอบรม เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ไม่ต้องไปด่าชาวบ้านเขาพูดเฉพาะเรื่องของท่าน ใครก็เห็นต่างก็เก็บมาแล้วมาคิด ไม่มีใครก็มาเหยียบย่ำคุณหรอกนอกจากคุณทำตัวเอง นะฟังไว้นะ เอ่อวันนี้ก็ให้ความรู้กันนะครับ อ่านะครับเออสบายๆกันนะครับพี่น้องครับ เออมีอะไรครับ นะครับวันนี้ก็บ่ายสองนะครับอย่างที่บอกนะครับ นะก็จะไปออกรายการ ช่องแปดนะครับคนดังนั่งเคลียร์พร้อมกับหมอปลา จุกรูหมอปลาจุกรูวันนี้เจอกันนะจ๊ะ นะหมอปลาเนี่ยเขาก็ซัดชัยพลเต็มเหนียว ชัยพลไม่ต้องไปโกรธเขาไม่ต้องไปด่าเขา เขาอยากพูดอะไรก็ปล่อยเขาไปเราเปลี่ยนใหม่กลายเป็นคนดีเป็นพระเอกไปนะชัยพล เชื่อพี่เดนะ รักและคิดถึงเสมอ เอาเวลาไปเขียนอุทธรณ์ไปไปอ่าไปต่อสู้กับอ่าอะไรไปไปเขาเรียกอะไรไปปรึกษาทนาย นะแล้วก็ทำยังไงถึงจะอุทธรณ์ชนะคดีโทรศัพท์มีเครื่องเดียวทำไม ลุงพลกับป้าแตนคุยกันยังไงเชื่อมจิตหรือไงอะไรต่างๆเหล่านี้ไปแก้เกมแก้อะไรไป เส้นผมในรถ นะครับกับเส้นผมที่ศพ น้องชมพู่เส้นเดียวกันหรือไม่ไปหาทางแก้ นะครับแล้วก็พ่อแบมเขาเห็นเหตุการณ์เห็นว่าลุงบมลุงลุงพลลงจากภูเขา ลุงพลก็ไปแก้เกมไม่ใช่ไปนั่งด่าเขาด่าไปด่ามากลายเป็นข่มขู่พยานโดนถอนประกันอีก ไม่ใส่ร้ายพยานใส่ร้ายพ่อแบมสมมุตินะ ซวยนะ ระวังเลยเนี่ยไม่มีใครเตือนนะมีแต่พี่เดชเตือนจุกรู นะ นะครับกลับตัวกลับใจนะ นะครับเออนะฝากไว้ เนี่ยจะตายก็เพราะไอ้พวก เอฟ ซี นี่แหละ ตาคนเนี่ยอืม อ่านะ เอ่ออ้างเป็นลูกตำรวจใหญ่ไม่มีใครทำอะไรได้เบี้ยวค่าตัวเด็กเอ็นแถมขู่ทำร้ายจากรายการโหนกระแสนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันไอ้อ้างคนใหญ่คนโตเนี่ยพวกนี้ต้องติดคุกนะ อืม มีอะไรที่น่าสนใจครับ รถไฟฟ้าสีชมพูงดให้บริการเจ็ดสถานีอืมนะครับสมควรแล้วครับอืม มีอะไรที่น่าสนใจครับอืม นะครับ เมียหมวดอีทวอนประหารชีวิตมือมีด นะอย่าอ้างว่าป่วยจิตกรณีที่ไอติดยาบ้าและแทงตำรวจตายนะครับ อืม เร่งเครื่องแซงพุ่งชนจักรยานยนต์ดับสลดดับสลดนี่กันระวังนะครับพวกขับรถขับลานะครับ ดูแลกันตัวเองด้วยนะ Merry Christmas ทุกท่านนะครับ and Happy New Year นะนะใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความนะมีกรณีพิพาททุกเรื่องร้องเรียนอยากดังอยากออกสื่ออยากอะไรต่างๆก็สอบถามปัญหาข้อกฎหมายคดีความคดีความไม่คืบหน้าสอบถามพี่เดได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดขึ้นในการ ตอบปัญหาทางกฎหมายไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นบริการประชาชน นะท่านได้ความรู้ทางกฎหมายไปแล้วท่านก็ไปจ้างทนายของท่านเองได้ รายการของเรานะครับโทรมาไม่ต้องเสียตังค์นะครับ นะนะครับเราเป็นบริการประชาชนสอบถามทางทางโทรศัพท์หรือจะเข้ามาที่สำนักงานได้หมดเป็นบริการประชาชนอยากจะแถลงข่าวอยากจะออกทีวีช่องไหนประสานให้ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าแถลงข่าวไม่มีอะไรสิ้น ไม่มีการเก็บเงินเก็บทอง แต่ถ้ามาก็ถือไวน์มาสักขวดสองขวด ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะผมเป็นคนขี้เหล้าเมายา นะคนขี้เหล้าเมายาจากผมนี่ก็ชอบไวน์นะครับถ้าใครรวยมาก Merry Christmas Happy New Year ก็ส่งส่งไวน์มาให้พี่เดนะครับ นะครับถ้าใครใครใครรักพี่เดมากก็ส่งไวน์มาหรือไม่ก็ซื้อเสื้อ เสื้อเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อคอกลมเสื้อคอปกตอนช่วงปีใหม่ไปแจกคนอื่นนะครับเงินทองไม่ต้องส่งมาให้นะครับผมไม่รับนะผมไม่ใช่พวกเปิดรับบริจาคอะไรไม่มีนะ ถ้าใครบอกว่าผมเปิดรับบริจาคอันนั้นก็เรียกว่าเดชาตัวปลอม มาสำนักงานทนายเดชาก็หาง่ายนิดเดียวครับพิมพ์ Google หรือว่าอ่า Google Map พิมพ์คำว่าสำนักงานทนายเดชาหรือสำนักงานทนายคลายทุกข์ก็ขึ้นแล้วครับรามอินทรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง นะครับนะใครอ่านะปรึกษาข้อกฎหมายโทรศัพท์มาถามได้ ไม่มีค่าบริการพอได้ข้อมูลอะไรเรียบร้อยก็ไปจ้างทนายของท่านได้เลย สบายสบายทนายความอ่าจ้างที่ไหนก็ได้ นะจ้างที่ไหนก็ได้นะครับทนายความนะครับมี แปดหมื่น คน นะครับนะแล้วที่นี่ไม่รับบริจาค นะไม่มีการเปิดรับบริจาคอะไรสิ้นนะครับผมไม่ต้องงานตังไม่ต้องส่งให้ผม นะครับอ่านะ ตอนนี้อากาศหนาวก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ อากาศหนาวดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เรื่องไฟไหม้นะครับช่วงปีใหม่ก็ระวังงัดแงะนะติดกล้องวงจรปิดไว้ นะหน้าบ้านควรติดกล้องวงจรปิดเพราะโจรผู้ร้ายเยอะ กล้องวงจรปิดนะครับรถลาก็ต้องมีกล้องหน้ารถ มอเตอร์ไซค์ก็มีต้องมีกล้องที่หมวกเพราะว่าเราจะไปหาพยานมาช่วยเรายากสมัยนี้เราต้องช่วยตัวเอง นะครับสบายๆนะรักเคารพทุกท่านวันนี้บ่ายสองเจอพี่เดชาพร้อมหมอปลา คดีลุงพลป้าแตนน้องชมพู่ที่ช่องแปดคนดังนั่งเคลียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เพราะว่าตาพลกับนางแตนก็เทไปเรียบร้อยเข้ามาไม่ได้แล้วเพราะว่าเพราะว่าทนายเขาบอกให้ปิดวาจาพูดไปพูดมาเดี๋ยวเข้าคุก นะครับจุกรูกุ๊ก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 ไปขโมยเขา
จ้า
การลักทรัพย์เนี่ยมันจำคุกสามปีแล้วก็ยอมความไม่ได้อันนี้เขาเรียกค่าเสียหาย แปดพัน นะก็ห้าเท่าสิบเท่าอะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นเรื่องปกติครับ นะคุณไปกระทำความผิดเกี่ยวกับการลักทรัพย์เนี่ยมาตราสามสามสี่เนี่ยนะลักทรัพย์เนี่ยมูลค่าสมมติว่า อ่าสองกระป๋อง นะอาจจะสักห้าร้อยบาทสมมตินะผมก็ไม่รู้ราคาไม่เคยซื้อไม่เคยซื้อของก็มีแต่ลูกน้องไปดำเนินการ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อเราไปขโมยกาแฟเข้ามาก็มีความผิดฐานลักทรัพย์จำคุกสามปียอมความไม่ได้อาญาแผ่นดินเพราะฉะนั้นห้าร้อยก็อาจจะสิบเท่า อ่าก็เป็นห้าพันหรือยี่สิบเท่าก็ได้วันก่อนก็มี คนมาปรึกษาผมนะ เดินทางไปที่ห้าง อ่าอีเกียแล้วไปขโมยกางเกงในเข้ามาสามตัว ตัวละสามร้อยเก้าร้อย นะอันนั้นจ่ายเงินเขาไม่ยอมครับเขาส่งศาลติดคุกอย่างเดียวนะครับบางห้าง บางห้างเขาก็ยอมความเขาก็คิดค่าปรับ สิบเท่ายี่สิบเท่าก็ต้องยอมจ่ายอ่ะเพราะคุณไปลักทรัพย์เข้ามานะการลักทรัพย์นี่ยอมความไม่ได้นี่ข่าวเมื่อเช้านี้ดูข่าวจากช่องแปด ขโมยกาแฟสองขวดโดนจับได้เรียกค่าปรับ แปดพัน ก็สมควรแล้วอ่ะ นะจะมาโวยวายอะไรนะครับ นะไปไปลักทรัพย์นี่มันมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เข้าใจไหมครับแล้วก็เป็นการกระทำละเมิดในเวลาเดียวกันครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นใครมีลูกมีหลานหรือบางครั้งก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแต่มีอาการทางจิต นะชอบลักทรัพย์คนอื่นเขาก็ต้องระวัง นะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับนะกดเยอะๆให้ความรู้ทุกวัน นะครับเมื่อเช้าก็มีอีกเรื่องนะครับข่าวชาวบ้านนะครับ นะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดหนุ่มคุ้มคลั่ง ยาเสพติดนะครับแถวทางภาคอีสานฟันร้อยตำรวจโทเข้าระงับเหตุ นะครับนะเข้าไประงับเหตุเข้าไปมีคนก็แจ้งมามีคนคุ้มคลั่ง ร้อยเวรก็ไปครับรองสกป ร้อยตำรวจโทปรากฏ ไม่ทันตั้งตัวรอกำลังเสริม ไอ้คนคุ้มคลั่งมาเอามีดแทงเข้าไป โอ้โหเจ็ดแปดแผลครับ เจ็ดแปดแผลนะครับ ตายนะครับก็ขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องตำรวจด้วยนะครับคนดีๆแบบเนี้ยไม่น่าตายเลยแต่ถ้าตำรวจอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันควรจะตายแต่กลับไม่ตายแปลกนะคนไม่ดีไม่ตาย คนดีกลับตายไวนะครับก็ขอแสดงความเสียใจต่อร้อยตำรวจโท นะครับที่เข้าไปจับพวก เอ่อเขาเรียกอะไรคลั่งยาบ้าทั้งหลาย ฝากท่านนายกนะครับยาบ้ามีทั่วประเทศผมได้รับเรื่องร้องเรียนจาก ชาวบ้านเนี่ยทุกที่มีหมดครับ ทุกท้องที่มียาบ้ามียาเสพติดหมดเพราะนั้นฝากนายกฝากผบตร ฝากอ่าอ่าปทหนึ่งนะครับนะช่วยดูแลด้วยครับ ช่วยดูแลจริงๆจังๆไม่ใช่แถลงข่าวอย่างเดียวนะครับเข้าไปเข้าไปดูแลครับ นะเข้าไปดูแลครับ นะฝากด้วยปัญหายาเสพติดที่เรื่องใหญ่ครับ นายกเศรษฐา นะนายกเศรษฐาดูแลด้วยนะครับพรรคเพื่อไทยไหนบอกจะปราบยาเสพติด นะครับช่วยดูแลด้วย นะพอพูดถึงเรื่องการเมืองนายกเศรษฐานี่ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ดูข่าว ผลสำรวจของสำนักโพลนิด้า นะบอกว่าพิธายังเหมาะที่จะเป็นนายกมากที่สุดคะแนนนำโด่งเลย นะครับเศรษฐาทักษิณนี่โอ้โหนะไม่ติดฝุ่นเลยห่างกันไกล ก็แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่เลือกตั้งมา